สวัสดีค่ะ นางสาวชรินทร์ทิพย์ มาคงทองนะคะ วันนี้มานำเสนอเรื่องการแก้ปัญหาขยะจากพอลิเมอร์นะคะ พอลิเมอร์นะคะ เป็นวัสดุที่มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย และผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์หลายชนิดเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ เช่น ขวดน้ำ พลาสติก ถุงพลาสติก ซึ่งพอลิเมอร์เหล่านี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติ หรือใช้เวลาย่อยสลายนานนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานผลการวิจัยว่าอนุภาคพลาสติกขนาดเล็กที่ได้จากการย่อยสลายของพอลิเมอร์ สามารถถ่ายทอดไปตามโซ่อาหารจนนำเข้าสู่ร่างกายมนุษย์และสัตว์ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ขยะพอลิเมอร์นะคะ จึงเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ แนวทางการลดปัญหาจากพลาสติกในปัจจุบันนะคะ การลดการใช้ เช่น การไม่รับถุงพลาสติกนะคะ การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก การใช้ขวดน้ำหรือพลาสติกใส่อาหารที่นำมาเอง การลดการใช้อาจทำได้โดยการใช้ซ้ำนะคะ เช่น แก้วหรือขวดน้ำ ซึ่งพอลิเมอร์ที่นำมาใช้ซ้ำเหล่านี้นะคะ ไม่ได้ผ่านการหลอมหรือแปรรูป การลดการใช้จึงเป็นการลดปัญหาขยะที่ใช้ต้นทุนต่ำมากนะคะ 2 นะคะ การรีไซเคิล เป็นการแปรรูปวัสดุที่ใช้แล้วเพื่อนำมาใช้ใหม่ วิธีนี้ใช้ได้กับพอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติกนะคะ ซึ่งสามารถนำมาหลอมแล้วขึ้นรูปใหม่ได้ โดยต้องมีการคัดแยกชนิดของพลาสติกก่อนหลอม ดังนั้นจึงมีการกำหนดรหัสที่ระบุชนิดของพลาสติกบนผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้นะคะ เช่น ขวดน้ำ สามารถทำเป็นเส้นใยผ้าหรือของเล่นได้นะคะ กระดาษสามารถนำมาทำเป็นกระดาษใหม่หรือกระดาษแข็งได้นะคะ พอลิเอทิลีนเทเรฟเทเลสนะคะ หรือ PET เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ขวดหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ สามารถกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น เส้นใยสำหรับเสื้อกันหนาวหรือพรมนะคะ พอลิเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะคะ หรือ HDPE นะคะ เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ถุงหูหิ้วนะคะ ขวดน้ำสามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น ฉนวนกันความร้อน หรือเสื้อผ้ากีฬานะคะ พอลิไวนิลคลอไรด์นะคะ เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ท่อน้ำ หนังเทียม สายยาง ฟิล์มยืดห่ออาหาร สามารถนำกลับรีไซเคิลเป็นแผ่นยางปูพื้นนะคะ พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำนะคะ หรือ LDPE นะคะ เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตถุงใส่ของต่างๆนะคะ สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น ถุงขยะนะคะ การใช้พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ เช่น พอลิบิวทิลีนเอดิเพเทเลฟเทเลตนะคะ พอลิคาโปรแลคโทน พอลิไฮดรอกซีบิวทิเรต พอลิแลคติกแอซิดนะคะ ซึ่งเป็นพอลิเมอร์ที่สายพอลิเมอร์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อย สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสได้ง่ายนะคะ ทำให้การย่อยโดยจุลินทรีย์ในธรรมชาติได้เร็วกว่าพอลิเมอร์สังเคราะห์ทั่วไปนะคะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทางธรรมชาติ ยังอาจใช้พอลิเมอร์ธรรมชาตินะคะ เช่น แป้งเซลลูโลสนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ